จ้าทุกคนจ๋า มื้อนี้ก็มาเข้าป่าอีกแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ๋า มีคนอยากได้เห็ดพะนะว่าออเดอร์เห็ดมาพะนะว่า ก็เลยอั่น ส่วนพ่อใหญ่มาเบิ่งเห็ดให้เขาเจ้า พุ่นน่ะพ่อใหญ่เราเห็นแล้วพุ่นน่ะฮ้องว่ายๆอยู่พุ่น Hast du gefunden oder was? Wie viel? Viele kaputt eben, eben ich sagen. เออพ่อใหญ่เห็นแล้วฮ้องเอออยู่ มันนั่นเน่าหมดแล้วพะนะว่าอุ้ย นั่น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 
Kommen noch frische Junge.
โอ้เยยุ่งเนี่ยโอ้โอ้โอ้ my god moment อือฮะ เรายังว่ามีเห็ดบ่ล่ะเราว่าดูเบิ่งในพุ่นน่ะทุกคนจ้าพุ่น อุ้ยสองดอก ว่าโอ้ยมึงดู สองดอกหนึงไปแล้วแหละจ้า เออเออเดี๋ยวพี่ noo ยับกล่องก่อนโอ้ยโอ้ยน้ำปักหลัง ซัดคันตุนิ่มโอเค อืมมึงเนี่ยนั่นจ้าทุกคนจ้า เออเข้าไปบ่ได้ค่าต้นไม้ อือฮะ Schade, ha? Schau mal. Ich sage dir sicher hat.
Ja.
Weißt du?
Mhm. Und diese?
Ja, kann nimm auch.
Auch.
Ist gut, ja. Weil lass nachher kaputt sowieso. Wenn wir dann kommen morgen.
Ja.
Morgen we go andere Seite. นี่จ้ะ ก็ยังกินได้อยู่จ้ะทุกคนจ้ะ <laughs> คันพี่นวลบ่ให้เบิ่งตัดขา อันผู้ลังแน่ก็ว่าไปเฝ้าไปซ้ายให้เบิ่งหัดตัดขาแน่เพิ่นว่า คันนั้นให้เบิ่งตัดขาก็ว่าพ่อใหญ่เฮ็ดซ่าเนาะจ้ะเนาะขอโทษหลายๆเด้อจ้ะบ่ได้ถึกใจได้เบิดทุกคนจักสิเฮ็ดจังใดจ้ะ เนาะ โอ้เย่ อามเนี่ยคลีเนี่ย ดอกน้อยๆเอาเปาะจ้ะ ไปพี่ noo พาไปหาอีกจ้ะทุกคนจ๋าเนาะ ไปไปเบิ่งกันว่าสิได้เห็ดเบิ่งแน่ทุกคนบ่ได้มามือเดียวเบิ่งดู มันกินหมดแล้วแม่จ้า บ่เอาแล้วเนาะจ้าไปหาเอาดอกดีๆเนาะจ้ะเนาะเสียดายอยู่แต่ว่าก็บ่เอาดอกจ้าไป ไปหาหม่องดีๆกันดอกดีๆดอกงามๆกันจ้าทุกคนจ๋า ชาร์จวันนี้เชิญนิกนิมลาสปิเต นี่จ้าดอกงามๆจ้า
Ja, diese ist schon nicht so schön, aber
เย่นี่เชิญกลาส
soll ich weg?
โอ้ยโอ้ยกระปุดแล้วนั่นโอ้ยเฮ้ยค่อยๆหักหักโปเลยจ้าพี่น้องจ๋านั่นโอ้ย เฮ้ย มึงเนี่ย เฮ็ดค่อยๆหักหักโปเลยจ้าทุกคนจ๋าเอา อือฮึ อืม หักวะนี่ อืม อือฮึ อือฮึ นี่จ้ะ เอาคือเก่าจ้ะ
Ja, also den lasse ich da.
อือฮึ ไปไปหากันต่อจ้า จ้านี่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 ดอกอ่อนน่ะโอ้บาสูบ ห่วย จังไหนวางสัน <laughs> โอ้ยหามึงไอ้เนาะโอ้ยโทษเด้อจ้ะ แล้วตกหลุมแม่ทุกคน เฮ้ยเออ อืม แล้วตกหลุมแล้วยางมาเบิ่งหลุม <laughs> โอ้ยเนาะจักสิว่าจังไหนดอกไปให้ <laughs> เออ อ่ะเดี๋ยวค่อยเป็นเราอีกเนาะจ้ะเนาะนี่ งามจ้ะ อือฮึ ไปนี่จ้าทุกคน พี่ noo อ่ะเห็นขาวๆพี่ noo อันบ่แมนพ่อใหญ่เอิ้นวากๆมาเอามาเอา
Nicht so tief, nicht ganz so tief. Nur. Muss lassen etwas.
โอเค It's good.
Ja,
อืม
super.
พี่น้อง ดอกอ้วนดอกแน่นดอกตันจ้า เก็บไปเขาเจ้าจ้าเอาแน่นๆสิล่ะ ไปไปกันต่อนี่จ้าทุกคน สองดอก ยุงหลายด้วยจ้ะพี่ noo ฟ้าวพี่ noo ตัดตัดฟ้าวๆด้วยจ้ะ บริลายุงฟุบฟับฟุบฟับจ้ะจ้ะ นี่ งาม งามอยู่พี่น้องจ้ะ ยุง ตอมยุงยุงเลยจ้ะ ฝนสิมาบ่ยุงก็มาคักแท้ นี่ เอาสิเลยจ้ะ ดอกนี้ดอกนี้ น้อย ฝนบ่ตกกับดอกบ่ใหญ่เนาะจ้ะโอ้ยนั่น โอ้ยแต่แต่ขา พี่น้องเลย ขาก็เอา มันอ่อน อือฮึ นี่ งามงามเดี๋ยวไปหลอกอีกทีนึงจ้ะ จ้ะ ไปหาอีกจ้า ทุกคนพี่ noo พ่อดอกหนึ่งดอกตูมจ้ะ ดอกนี่ดอกซ้ำกำปั้นนี่พี่น้อง เพีย เนี่ย เนี่ย เห็นไหมจ้ะ นี่ ซ้ำกำปั้นคุณมาเก็บกันเลยจ้ะยุงหลายฟ้าวจ้าจ้ะ มามาเก็บกันจ้ะ โอ้ยยุงยุง ฟ้าวน้ำยุงกัดจ้ะ ตืดหากมัน
Da schau noch mal, schau.
Yeah, I see. I tell you. อืออู้ยโลกมอน
Schön.
ป๊าดทุกคน ดอกนี่แม่ โอ้ย ใหญ่คัก ยังใหญ่ เฮ้ย
Super.
Yes. อืม ยุงหลายแล้วก็ดอกใหญ่บ่เด้อ ป๊าดพี่น้องพ่อแกงเด้อนี่ดอกนี่ ใหญ่คัก จ้าเด้อดอกนี้พ่อใหญ่จะตัด เราอยากตัดเราอยากแยงตัด โอ้ยอุ้ยกระปุดอ่ะ Nimm nur oben der Schatz, nimm nur Kopf ist genug. อืมเอาแต่หัวมันก็พอจ้ะเออยะ genug โอเค ไปตัดแล้ว ยุงหลายฟ้าว บุบบับบุบบับอยู่จ้ะ อู้เชื่อนี่ เฮ้ยเฮ้ย ดอกนี่งาม นี่ดอกหนึ่งข้างหลังพี่ noo นี่ เอาเบิ่งเอาเด้อผู้ใดมัก <laughs> ผู้ใดมักพ่อใหญ่ตัดขาซ่าๆนะฮัลโหล Chanel bitte อืม <laughs> เล็ง <laughs> ฮะนี่อวบขาวสวยมากเลยนะจ้าดอกนี้จ้าทุกคนจ้าแล้วเบิ่งนะสะท้อนใส่กล้อง มันมันอวบหลายมันงามหลายไหมจ้าอืมเชิญนี่กาว
Mhm.
ยุงหลายโอ้ย ยุงฟินโมกิโตชนะปิเตไอ้ไอ้ไอ้ไปไปไปเก็บเอาบ่ได้ตัดเลยหลุดขอยเลยมาอ๋อมันหักชนกระปุดอ่า
Schon weg, weg, schon weg,
ฮะ
ganz rasch. Ja.
เซลล์โบเกปุดฮะโอเค งามงามจ้ะทุกคนจ้ะฝนบ่ตกเห็ดก็งามจ้ะเห็ดแนวอื่นผัดบ่ออกบัดนี้โอ้ยรอแล้วรอเล่าไป
Ja, schön, oder?
เชิญยาเกนะกำลังว่าสิกลับบ้านจ้ะทุกคนจ้าพ่ออีกจ้ะพ่ออีก เอาอีกจ้ะนี่จ้ะโอ้ยจุใจจุใจอืมกวยกวยดินทวนทวนจ้ะเฮ้ยฮ้อนเอาเสวาหมา
Ja, ja.
ฮ้อนเอาแล้วก็ยุงหลายจ้ะทุกคนจ้ามื้อเนี่ยอืมว่ามันสิบ่พออีกพ่อใหญ่สิลัดไปพุ่นเดี๋ยวพี่หนูได้เอิ้นมาจ้ะทุกคนจ้าไปพี่หนูสิพาไปเบิ่งดอกนั้นว่าเอาได้บ่เนาะจ้ะมีดอกน้อยบ่ยุงกัดมือยุงกัดมือไปก่อนดอกหนึงพ่อใหญ่ละไว้ไว้เด้อบ่เรื่องเก็บเห็ด
Schon eh, Schnecken.
อ่าฮะ Aber gut oder nicht gut ฮะ
Ja, ja.
Ist okay so ฉันได้เข็นกินไปแน่แล้วแต่ว่าก็เอาได้อยู่จ้าไปปาดออกแบ่งกันกินจ้ะปลอดสารพิษล้วนๆเลยค่ะทุกคนค่ะนี่จ้ะเอ้ยเยอะเลย เยอะเลย <sighs> วันนี้พี่หนูได้ไปบ้านแท้แล้วเจ้าสิไปอาบน้ำทั้งเทมีงานจ้ะไปะเบิ่งจ้ะทุกคนเดี๋ยวเห็นบ่จ้ะพุ่นขาวตั้งโจโคกอยู่พุ่นนะจ้ะเห็นบ่เอ้ยไม่ไงคักไงแน่แต่พี่น้องฮะโอ้ยเดี๋ยวเบิ่งนี่เห็นบ่จ้ะพุ่นน่ะเอ้ยไงคักไปเดี๋ยวพี่หนูพาไปตัดจ้ะเดี๋ยวตั้งกล้องดีๆก่อนพี่น้องไงคักไงแน่จ้ะสองดอกจ้ะอุ้ยยุงเออไปไงตัดยะโอ้ยไงคักเบิ่งมือแล้วหายวิบเลยอือสิเต็มกระตาแล้วคุณน่ะ
Oh.
ว้าว so schön เนี่ย
<laughs>
หูยใหญ่แล้วก็สองดอกเด้พี่น้อง You last unten bisschen for Kamera die bitte I cannot make นะและ and Kopf ก็ close เออหัวกับบังเอาเห็ดไปกอดไว้บ่เห็นหุงอืม yes When I make video กับ your Kopf กับ come in ไว้สู้ when you ก็ take all open
Aha.
ว้าทุกคนเลยเบิ่งแน่พุ่นน่ะพุ่นน่ะอือโอ้ยทั้งดอกน้อยดอกใหญ่พี่หนูเพิ่นมาทันโอหะไอ้พ่อใหญ่เพิ่นมาทันพี่หนูเห็นโอหะโอหะเพิ่นว่า <laughs> ค่ะ <laughs> I see first <laughs> เฮ้ย
Ganz gut, ne?
งามหลาย นี่สิได้โทรบอกเขามาเอาจ้ะเขาว่าเขาสิซื้อดอกจ้ะแต่พี่ noo ขายบ่เป็นดอกแล้วแต่เขาสิให้ค่าน้ำมันรถพ่อใหญ่ค่ากาแฟพ่อใหญ่ก็พอเดี๋ยวเก็บให้เขาเนาะจ้ะแบ่งตังแบ่งกันไปกินแล้วแต่เขาสิให้เนาะจ้ะไปหาต่อดอกเห็ดแต่ละดอกพี่น้องบ่แม่นว่าเว้าโพดเด้อจ้ะเดี๋ยวเบิ่งแหน่ซอยกันแหน่จ้ะพู้นน่ะ
Kommen wir immer noch, ne?
อุ้ยเบิ่งแหน่ดอกใหญ่คักอ่ะโอเคคันตุนิ่ม good ให้พ่อใหญ่เก็บให้บัดนี้เราอยากเก็บพี่ noo เก็บอันพี่ noo ก็ฟ้าวให้เราเก็บซะถูกใจเราซะอืมเบิ่งดอกดอกแต่ละดอกหือเฉินเนี่ยโอเคเพิ่นโอ้ยยุงเฮ้ยไปทุกคนเอาไปกันต่อเนาะนี่แหละจ้านี่จ้าทุกคนพออีกแล้วจ้าเอาพ่อใหญ่มาตัดให้โอ้ยยุงกัดพี่ noo คันหน้าคันโตคันอันมือไปเบิดแล้ว ยุงหลายแฮงมื้อเนี่ยพุบพับพุบพับอยู่จ้าบ่เป็นตาอยู่เลยอาบน้ำเมื่อกี้จะต้องไปอาบอีกแล้วคันฟ้าวเชื้อเอาเดี๋ยวนี้
Ja.
โอ้ย mosquito โอ้ยยุงยุงไปก่อนจ้ะกล้องงแงกนี่พี่สะบัดยุงเด้อจ้ะไปก่อนไปก่อนจ้าเห็นแล้วเห็นแล้วพุ่นน่ะเฮ็ดผู้อยู่อยู่จ้ะเออยุงกับพอยุงอู้ยฉาด
Ja,
ป๊าดดอกนี้มันใหญ่คักใหญ่แน่จ้ะพี่น้องจ้าปื๊ดเด้อเด้อเด้อถ้าเบิ่งถ้าอยากฮู้ว่าใหญ่ส่ำใดเทียบกับมือพ่อใหญ่ได้อจ้ะพี่น้องพุ่นน่ะอู้ย
Oh, schau mal, der Dick.
ติ๊กกระบายเอา
Oh.
อู้ขาเดี๋ยว Moment I Foto gemacht ก่อนชัด bitte โอเคอือฮึป๊าดทั้งอ้วนแล้วก็ขาใหญ่พี่น้องเอ้ยเอ้ยโหยโยโยย
Ja, Wahnsinn, hä?
อืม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 โอ้ยพ่อได้ให้เขาเจ้าแล้วจ้ะให้เขาเจ้ามาเอานี่จ้ะบ่ได้เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งในกระตาโลดนี่ฝั่งเดียวได้จ้ะอีกฝั่งหนึ่งมีอีกฝั่งหนึ่งนี่หายังบ่ทั่วเลย อีกฝั่งหนึ่งพี่ noo ว่าสิบ่ไปดอกจ้ะทางเทื่อพี่ noo มีแขกเนาะจ้ะเนาะให้พี่ใหญ่ไปคนเดียว บอกแล้วให้เราไปคนเดียวไปเอาไปกันต่อจ้ะทุกคนจ้าจ้ะเบิ่งนี่เห็ดงามบ่จ้ะเอ้ยพออีกแล้วจ้าพออีกแล้วพ่อใหญ่เต้นใส่เต้นใส่รถจ้ะจักเราย่านพี่ noo ญาติเฮ็ดจังไดบุ <laughs> โอเคสิตัดเห็ดนี่ต้องไปเบิ่งอันอื่นก่อนเป็นจังไดบ่บ่เข้าใจคือกันจ้ะไปแหวกเห็ดแนวอื่นเบิ่งแนวอื่นก่อนจั่งค่อยตัดเห็ดอันพี่ noo ก็บ่เข้าใจหาลางเที่ยก็ได้อืมให้ให้แต่กันเด้อจ้ะผู้นี่ผู้เมียใจไวผู้ผัวใจเย็นจ้ะ <laughs> พี่ noo ใจไว้ถ้าจะเฮ็ดอีหยังปากไว้ใจไว้จ้ะผู้พับผู้พับโลดจ้ะเนาะบ่รอเด้ไปไปกันต่อพี่ noo กับพ่อใหญ่พ่อเฮ็ดพร้อมกันตกอันเอิ้นเอิ้นพร้อมกันว่านั่นเห็นแล้วฉันเห็นแล้วพะนะว่าพี่ noo ก็ว่าฉันเห็นแล้วป๊าดงาม Moment ich Foto gemacht ก่อนว่าเต้นป๊าดทุกคนเออเอายกให้เป็นนางงามเลยเจ้ามือเนี่ยอ่ะโอเคป๊าดแล้วเบิ่งแน่คือกังโฮมนี่ <laughs> โอ้ยจุใจคนที่อยากกินได้จ้ะดิพระเจ้าอยากกิน เชิญลุง มา
Schau mal, schau mal, die, die Franseln.
Genau Ciambella
Sie haben
อือฮะ
Franseln, Franseln,
Ja Franz ลุงเออเออเอาโอ้ยงามหลายจ้ะทุกคนดอกนี่ให้เบิ่งโดนๆก่อนมันงาม
Franseln. Interessant, he?
Yes
Das ist jetzt ganz ein schöner.
เอเบเฮ้ยยยย
The name is Franz, Franziger Wulstling. This is Franzel.
อ่าฮะโอเค
Mhm.
เพิ่นบอกว่าอันนี้ละฟรานซ์เพิ่นว่าซื้อมันน่ะนะ farnsiger wüstling
And,
อือฮึ
and, and this,
อือฮึ
this
อือฮึ
is Wulstling.
Wulstling อ่าฮะดอกตูมคือ Wulstling พอดอกบานแล้วเป็นจังซี่ฟรานซ์สิเออเนาะความรู้ใหม่จ้ะทุกคนจ๋าไปหาอีกจ้าผลงานปลานี่ สุดยอดความสวยจ้ะพี่น้องจ๋านี่จ้ะสุดยอดความสวยอีหลีจ้ะ
Halbe Stunde, zwei Kilo.
สองกิโลกว่าพุ่นละจ้านี่จ้ะไปเฮากลับบ้านกันจ้ะ I think I see or not นั่นน่ะเฮากลับบ้านกันจ้าเดี๋ยวฟังพุ่นพี่ noo สิบ่ไปถ่ายคลิปเนาะจ้าเสียพ่อใหญ่ไปถ่ายคนเดียวพี่ noo ว่าเห็นแวบๆไปเบิ่งอีกก่อนจ้าไปไปบ้านกันเด้อจ้าขอบคุณหลายๆจ้าพบกันในคลิปถัดไปจ้าบ๊ายบายจ้า